สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่าย ทางช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับ คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐานแม็กชั้นป.6 เล่ม 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 รูปเรขาคณิต 3 มิติ แบบฝึกหัดที่ 5 หน้า 175 ถึง 184 นะครับ ตามที่ สมาชิกตามที่ผู้ติดตามเราเรียกร้อง หัวข้อที่ 3 การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรของรูปเรขาคณิต 3 มิติที่ประกอบ ด้วยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบฝึกหัดที่ 5 ข้อที่ 1 จงวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแสดงวิธีทำและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ วงเล็บ 1 กล่องยาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 9 เซนติเมตร สูง 3 เซนติเมตร นำกล่องยาใส่ลังกว้าง 25 เซนติเมตร ยาว 27 เซนติเมตร สูง 12 เซนติเมตร จะบรรจุได้กี่กล่อง 1. ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาโจทย์ถามอะไร ตอบ โจทย์ถามว่าจะบรรจุกล่องยาได้กี่กล่อง นี่คือคำถาม โจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้าง ตอบกล่องยาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 9 เซนติเมตร สูง 3 เซนติเมตร นำกล่องยาเรียงใส่ลังกว้าง 25 เซนติเมตร ยาว 27 เซนติเมตร สูง 12 เซนติเมตร 2. วางแผนแก้โจทย์ปัญหา ตอบการหาจำนวนกล่องยาที่บรรจุในลังได้พอดีจะต้องหาปริมาตรกล่องยาและปริมาตรของลัง แล้วหาจำนวนกล่องที่ใส่ ลังโดยวิธีการหาร 3. ดำเนินการตามแผน วิธีทำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ปริมาตรของกล่องยาวเท่ากับ นะครับ 5 คือความกว้างคูณ 9 คือความยาวคูณ 3 คือความสูงหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ได้เท่ากับ 135 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรของลังเท่ากับความกว้าง 25 คูณความยาว 27 คูณความสูง 12 หน่วยก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเช่นเดียวกัน เท่ากับ 8,100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นจะบรรจุกล่องยาได้ 8,100 ส่วน 135 เท่ากับ 60 กล่องนะครับ เอาปริมาตรของลัง หารด้วยปริมาตรของกล่อง ตอบจะบรรจุกล่องยาได้60กล่อง 4. ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก 8,100 มากกว่า 8,000 และ 135 น้อยกว่า 160 8,100 ส่วน 135 มากกว่า 8,000 ส่วน 1,160 8,100 ส่วน 135 มากกว่า 50 คำตอบที่ได้ควรจะมากกว่า 50 นะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้คือ 60 ดังนั้น 60 กล่องเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล วงเล็บ 2 ยางลบก้อนหนึ่งกว้าง 2 เซนติเมตร ยาว 3.5 เซนติเมตร หนา 2.5 เซนติเมตร บรรจุลงในกล่องใบหนึ่งได้ 48 ก้อนพอดี กล่องใบนี้มีความจุเท่าไหร่ 1. ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาโจทย์ถามอะไร ตอบกล่องใบนี้มีความจุเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วโจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง ตอบ ยางลบก้อนหนึ่งกว้าง 2 เซนติเมตร ยาว 3.5 เซนติเมตร หนา 2.5 เซนติเมตร บรรจุลงในกล่องใบหนึ่งได้ 48 ก้อนพอดี ข้อที่ 2 วางแผนแก้โจทย์ปัญหา ได้ว่าการหาความจุของกล่องที่ใส่ยางลบจะต้องหาปริมาตรของยางลบแต่ละก้อน แล้วหาปริมาตรของยางลบทั้งหมดที่ใส่ลงในกล่อง โดยวิธีการคูณ ดำเนินการตามแผน วิธีทำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ปริมาตรของยางลบ1ก้อนก็เท่ากับ2คูณ 3.5 คูณ 2.5 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เวลาหาปริมาตรหน่วยจะเป็นลูกบาศก์ถ้าเขากำหนดเป็นเซนมาหน่วยก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรกำหนดเป็นเมตรมาก็เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ คูณกันแล้วเท่ากับ17.5 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ นั่นคือปริมาตรของยางลบ1ก้อน หาปริมาตรของยางลบทั้งหมดก็จะได้ว่าปริมาตรยางลบทั้งหมดเท่ากับขออภัย 17.5 คูณ 48 นะครับ เพราะมีอยู่ 48 ก้อน หน่วยก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 840 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นกล่องใบนี้มีความจุ 840 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตอบกล่องใบนี้มีความจุ 840 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก 3.5 น้อยกว่า 4 และ 2.5 น้อยกว่า 3 และ 48 ก็น้อยกว่า 50 วงเล็บเปิด2คูณ 3.5 คูณ 2.5 วงเล็บปิดคูณ 48 น้อยกว่าวงเล็บเปิด2คูณ4คูณ3วงเล็บปิดคูณ 50 วงเล็บเปิด2คูณ 3.5 คูณ 2.5 วงเล็บปิดคูณ 48 น้อยกว่า 1,200 นะครับ อันนี้คูณกันได้ 1,200 2 4 เป็น 8 8 3 24 คูณ 50 เป็น 1,200 คำตอบที่ได้ควรน้อยกว่า 1,200 ได้เท่าไหร่ครับคำตอบ 840 น้อยกว่า 1,200 ไหมครับ น้อยกว่า ดังนั้น 840 ลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล วงเล็บ 3 กล่องพลาสติกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 24 เซนติเมตร ยาว 32 เซนติเมตร สูง 12 เซนติเมตร บรรจุสบู่กว้าง 4 เซนติเมตร ยาว 8 เซนติเมตร หนา 3 เซนติเมตร ลงไปในกล่อง จะใส่สบู่ได้กี่ก้อนจึงจะเต็มพอดี ข้อที่ 1 ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาโจทย์ ถามอะไร ก็ตอบว่าจะใส่สบู่ได้กี่ก้อนจึงจะเต็มกล่องพอดี โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง ตอบกล่องพลาสติกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 24 เซนติเมตร ยาว 32 เซนติเมตร สูง 12 เซนติเมตร บรรจุสบู่กว้าง 4 เซนติเมตร ยาว 8 เซนติเมตร หนา 3 เซนติเมตร ลงไปในกล่อง 2. วางแผนแก้โจทย์ปัญหา ตอบการหาจำนวนสบู่ที่ใส่ในกล่องจะต้องหาปริมาตรของกล่องพลาสติก และปริมาตรของสบู่แต่ละก้อน แล้วหาจำนวนสบู่ที่ใส่ลงในกล่องโดยวิธีการหาร เราก็มาดำเนินการตามแผน ต่อเลย วิธีทำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ปริมาตรของกล่องพลาสติกเท่ากับ 24 คูณ 32 คูณ 12 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 9,216 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรของสบู่แต่ละก้อนเท่ากับ 4 คูณ 8 คูณ 3 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีค่าเท่ากับ 96 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นจะใส่สบู่ได้ 9,216 ส่วน 96 เท่ากับ 96 ก้อนจึงจะเต็มกล่องพอดี ตอบจะใส่สบู่ได้ 96 ก้อนจึงจะเต็มกล่องพอดี ข้อที่ 4 ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก 9,216 มากกว่า 9,000 และ 96 น้อยกว่า 100 9,216 ส่วน 96 ก็มากกว่า 9,000 ส่วน 100 9,216 ส่วน 96 มากกว่า 90 คำตอบที่ได้ควรจะมากกว่า 100 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 96 ดังนั้น 96 แก้ไขนะครับขออภัยคำตอบที่ได้ควรจะมากกว่า 90 นะครับได้เท่าไหร่ได้ 96 ไม่ใช่มากกว่า 100 นะครับได้มากกว่า 90 ดังนั้น 96 ก้อนเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลตรงนี้เป็น 90 นะครับ 90 ไม่ใช่ 100 นะครับขออภัยยังไงเด็กๆแก้ตัวเลขตรงนี้ด้วยนะครับ ข้อที่ 2 จงแสดงวิธีทำและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบวงเล็บ 1 แผ่นเทียนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 20 เซนติเมตรยาว 25 เซนติเมตรหนา 2.4 เซนติเมตรจำนวน 45 แผ่น นำมาหลอมเป็นต้นเทียนทรงลูกบาศก์ 2,000 ชิ้น ขนาดเท่าๆกันเทียนแต่ละชิ้นมีด้านยาวด้านละเท่าไร วิธีทำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ปริมาตรของแผ่นเทียนแต่ละแผ่นเท่ากับ 20 คูณ 25 คูณ 2.4 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ 1,200 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรของแผ่นเทียนทั้งหมดเท่ากับ 1,200 คูณ 45 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 54,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร นำมาหลอมเป็นต้นเทียนทรงลูกบาศก์ 2,000 ชิ้น ปริมาตรของเทียนแต่ละชิ้นก็จะเท่ากับ 54,000 หารด้วย 2,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ 27 ลูกบาศก์เซนติเมตรนี่คือ 1 ชิ้น ซึ่ง 27 เท่ากับ 3 คูณ 3 คูณ 3 ดังนั้นเทียนแต่ละชิ้นมีด้านยาวด้านละ 3 เซนติเมตร ตอบเทียนแต่ละชิ้นมีด้านยาวด้านละ 3 เซนติเมตร ตรวจสอบความสมเหตุสมผล เนื่องจาก 25 น้อยกว่า 32 และ 2.4 น้อยกว่า 4 และ 45 น้อยกว่า 50 วงเล็บเปิดใหญ่ วงเล็บเปิดเล็ก 20 คูณ 25 คูณ 2.4 วงเล็บปิดเล็กคูณ 45 วงเล็บปิดใหญ่หารด้วย 2,000 น้อยกว่าวงเล็บเปิดใหญ่ วงเล็บเปิดเล็ก 20 คูณ 32 คูณ 4 วงเล็บปิดเล็กคูณ 50 วงเล็บปิดใหญ่หาร 2,000 ด้านซ้ายมือนี้ ยกลงมาเลยนะครับ น้อยกว่าด้านขวามือนี้หารกันแล้วมีค่าเท่ากับ 60 นะครับนี่คือคำตอบจากโจทย์นะครับ มันน้อยกว่า 64 ซึ่ง 64 มาจาก 4 คูณ 4 คูณ 4 ดังนั้นคำตอบที่ได้ ควรจะน้อยกว่า 4 ซึ่งได้เท่าไหร่ครับ ได้ 3 น้อยกว่า 4 ไหมครับ น้อยกว่า ดังนั้น 3 เซนติเมตรเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล วงเล็บ 2 กล่องนมทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 5.4 เซนติเมตร ยาว 15 เซนติเมตร สูง 20 เซนติเมตร บรรจุนมผงอยู่ 5/6 ของกล่อง แต้วใช้นมผงวันละ 30 ลูกบาศก์เซนติเมตร นมผงจะหมดในกี่วัน วิธีทำ เหมือนเดิมนะครับ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความสูงคูณ ความยาวคูณความสูง ปริมาตรของกล่องนมก็จะเท่ากับ 5.4 คูณ 15 คูณ 20 หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับ 1,620 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรของนมผงเท่ากับ 1,620 คูณเศษ5ส่วน6ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับ 1,350 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต้วใช้นมผงวันละ 30 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นนมผงจะหมดใน 1,350 หาร 30 นะครับ ปริมาตรของนมผงทั้งหมด 1,350 หารจำนวนที่ใช้ในแต่ละวันก็คือ 30 เท่ากับ 45 วัน ตอบนมผงจะหมดใน 45 วัน ตรวจสอบความสมเหตุสมผล เนื่องจาก 5.4 น้อยกว่า 6 และเศษ5ส่วน6น้อยกว่า 1 วงเล็บเปิดใหญ่ วงเล็บเปิดเล็ก 5.4 คูณ 15 คูณ 20 วงเล็บปิดคูณเศษ5ส่วน6วงเล็บปิดใหญ่หาร 30 น้อยกว่าวงเล็บเปิดใหญ่ วงเล็บเปิดเล็ก6คูณ15คูณ20 วงเล็บปิดเล็กคูณ1 วงเล็บปิดใหญ่หารด้วย 30 ด้านซ้ายมือของเครื่องหมาย น้อยกว่ายกลงมาเหมือนเดิมนะครับ ด้านขวามือ ดำเนินการเรียบร้อยมีค่าเท่ากับ 60 นะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้น้อยกว่า 60 คำตอบที่ได้ควรน้อยกว่า 60 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 45 ดังนั้น 45 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ขออภัยที่ไม่ได้ไล่ตัวนี้ให้ฟังนะครับ เพราะมันคือตัวเดียวกัน ก็คือเขียนตัวนี้แหละ ลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่ง เพื่อประหยัดเวลา วงเล็บ 3 ขุดบ่อเลี้ยงปลากว้าง 4 เมตร ยาว 7 เมตร และลึก 1.5 เมตร จงหาปริมาตรของดินที่ขุดออก แล้วถ้าในบ่อมีน้ำสูง 120 เซนติเมตร จงหาปริมาตรของน้ำ วิธีทำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ปริมาตรของบ่อเลี้ยงปลาก็จะเท่ากับ4คูณ7คูณ 1.5 หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร ซึ่งเท่ากับ 42 ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ดังนั้นดินที่ขุดออกมีปริมาตร 42 ลูกบาศก์เมตร ถ้าในบ่อมีน้ำสูง 120 เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ 1.2 เมตร ปริมาตรน้ำในบ่อเท่ากับ4คูณ7คูณ 1.2 ลูกบาศก์เมตร 4 มาจากไหน 4 มาจากความกว้างของบ่อ 7 มาจากไหน มาจากความยาวของบ่อนะครับ 1.2 ก็คือ 1.2 เมตร ตรงนี้แหละคือความลึกของน้ำ นะครับ ซึ่งคูณกันแล้วเท่ากับ 33.6 ลูกบาศก์เมตร ดังนั้นน้ำในบ่อมีปริมาตร 33.6 ลูกบาศก์เมตร ตอบดินที่ขุดออกมามีปริมาตร 42 ลูกบาศก์เมตร และน้ำในบ่อมีปริมาตร 3.6 ลูกบาศก์เมตร ตรวจสอบ เนื่องจาก 1.5 น้อยกว่า 2 และ 1.2 น้อยกว่า 2 4คูณ7คูณ 1.5 และ4คูณ7คูณ 1.2 น้อยกว่า4คูณ7คูณ2 4คูณ7คูณ 1.5 และ4คูณ7คูณ 1.2 น้อยกว่า 56 คำตอบที่ได้ควรจะน้อยกว่า 56 ได้เท่าไหร่ครับได้ 42 ดังนั้น 42 ลูกบาศก์เมตรและ 33.6 ลูกบาศก์เมตรเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับคำตอบที่ได้คือ 42 กับ 33.6 วงเล็บ 4 สระน้ำแห่งหนึ่งกว้าง 18 เมตร ยาว 70.5 เมตร และลึก 3 เมตร ถ้ามีน้ำอยู่ในสระต่ำกว่าระดับของสระ 35 เซนติเมตร น้ำในสระมีปริมาตรกี่ลิตร วิธีทำสระน้ำแห่งหนึ่งกว้าง 18 เมตร ยาว 70.5 เมตร และลึก 3 เมตร ถ้ามีน้ำอยู่ในสระต่ำกว่าระดับของสระ 35 เซนติเมตร นั่นคือน้ำสูง 2.65 เมตรนะครับ ก็คือเอา 3 เมตรลบ 35 เซนก็จะได้ 2.65 เมตร ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็จะเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ปริมาตรของน้ำในสระก็เลยเท่ากับ 18 คูณ 70.5 คูณ 2.65 หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ คูณกันแล้วมีค่าเท่ากับ 3,362.85 ลูกบาศก์เมตร ซึ่ง 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตร ดังนั้นน้ำในสระมีปริมาตร 3,362.85 ลูกบาศก์เมตร มาทำให้เป็นลิตรก็มาคูณด้วย 1,000 ก็จะเท่ากับ 3,362,850 ลิตร ตอบน้ำในสระมีปริมาตร 3,362,850 ลิตร ตรวจสอบ เนื่องจาก 70.5 มากกว่า 70 และ 2.65 มากกว่า 2 วงเล็บเปิด 18 คูณ 70.5 คูณ 2.65 วงเล็บปิดคูณ 1,000 มากกว่าวงเล็บเปิด 18 คูณ 70 คูณ 2 วงเล็บปิดคูณ 1,000
อยู่ไส
อยู่ห้องกำลังอัดคลิป อยู่ห้องกำลังอัดคลิป วงเล็บเปิด 18 คูณ 70.5 คูณ 2.65 วงเล็บปิดคูณ 1,000 มากกว่า 2,520,000 คำตอบที่ได้ควรมากกว่า 2,520,000 ซึ่งคำตอบที่ได้คือ 150 ดังนั้น 3,362,850 ลิตรเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล วงเล็บ 5 แท้งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 3 เมตร ยาว 5 เมตร ลึก 2 เมตร มีน้ำอยู่เต็ม ถ้าสูบน้ำออกเศษ1/3ของน้ำทั้งหมด แล้วนำมาบรรจุขวดขนาดเดียวกันได้ 10,000 ขวด ขวดแต่ละใบจุ กี่ลิตร ลักษณะของข้อสอบโอเน็ตดีๆนี่เอง ถาม 1 ชั้น 2 ชั้นก็จะหาคำตอบจบ ไม่ได้ถามชั้นเดียวแล้วก็หาคำตอบจบนะครับ เพราะนั้นใครทำแบบฝึกหัดบ่อยๆก็จะได้แนวทางในการไปทำข้อสอบโอเน็ตด้วย วิธีทำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ปริมาตรของแท้งน้ำเท่ากับ3คูณ5คูณ2ลูกบาศก์เมตร คูณกันแล้วมีค่าเท่ากับ30ลูกบาศก์เมตร ปริมาตรของน้ำที่สูบออกเท่ากับ30คูณเศษ1/3ลูกบาศก์เมตรนะครับ สูบออกเศษ1/3ของน้ำทั้งหมดก็จะเท่ากับ10ลูกบาศก์เมตร ซึ่ง1ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตร จะได้ว่า10ลูกบาศก์เมตรก็เท่ากับ 10,000 ลิตร ดังนั้นขวดแต่ละใบจุ 10,000 หาร 10,000 เท่ากับ1ลิตรนั่นเองตอบ ขวดแต่ละใบจุ1ลิตร เนื่องจากเศษ1/3น้อยกว่า1วงเล็บเปิด30คูณเศษ1/3คูณ 1,000 วงเล็บปิดหาร 10,000 น้อยกว่าวงเล็บเปิด30คูณ1คูณ 1,000 วงเล็บปิดหาร 10,000 วงเล็บเปิด3คูณเศษ1/3คูณ 1,000 วงเล็บปิดหาร 10,000 น้อยกว่า3คำตอบที่ได้ควรจะน้อยกว่า3ได้เท่าไหร่ครับได้1ดังนั้น1ลิตรเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล วงเล็บ6ที่ดินแปลงหนึ่งมีพื้นที่5ไร่ในฤดูฝนจะมีน้ำท่วมขังสูงสุด20เซนติเมตรซึ่งพื้นที่โดยรอบไม่มีน้ำท่วมขังเลยเจ้าของที่ดินจึงแก้ปัญหาโดยขุดบ่อปลาลึก2เมตรจากระดับพื้นดินเดิมเพื่อให้รับน้ำท่วมได้หมด ก้นบ่อควรมีพื้นที่อย่างน้อยเท่าไร ในวงเล็บ1ไร่เท่ากับ 1,600 ตารางเมตร มันเยอะสลับซับซ้อนเนาะแต่ว่าจากตัวอย่างโจทย์ในข้อนี้จะสังเกตได้ว่ามันจะใกล้เคียงกับชีวิตจริงพอสมควรนะครับซึ่งก็สามารถนำไปใช้ได้ ต่อยอดในบางคนที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันในเรื่องของการหาปริมาตรนะครับเพราะนั้นก็สู้ๆตั้งใจเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะครับวิธีทำที่ดินแปลงหนึ่งมีพื้นที่5ไร่ก็เท่ากับ 1,600 คูณ 5 เท่ากับ 8,000 ตารางเมตรปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูงทำไมจึงเอาพื้นที่ฐานเพราะโจทย์เขาให้หาพื้นที่ก้นบ่อนะครับซึ่งพื้นที่ฐานคืออะไรก็คือกว้างคูณยาวนั่นเองอันเดียวกันนะครับ ปริมาตรของน้ำท่วมขังเท่ากับ 8,000 หารคูณ 0.2 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,600 ลูกบาศก์เมตรก็คือไร่หนึ่งพอดี เจ้าของที่ดินแก้ปัญหาโดยขุดบ่อปลาลึก 2 เมตร ปริมาตรของบ่อน้ำที่ต้องขุดเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูง 1,600 เท่ากับพื้นที่ฐานคูณ 2 นะครับ เพราะว่าเขาขุดลึก 2 เมตร เพื่อที่จะหาพื้นที่ฐาน ดังนั้นก้นบ่อมีพื้นที่ 1,600 หาร 2 เท่ากับ 800 ตารางเมตร ตอบก้นบ่อควรมีพื้นที่อย่างน้อย 800 ตารางเมตร ตรวจสอบ เนื่องจาก 0.2 น้อยกว่า 0.5 วงเล็บเปิด 8,000 คูณ 0.2 วงเล็บปิดหาร 2 น้อยกว่า 8,000 คูณ 0.5 หาร 2 วงเล็บเปิด 8,000 คูณ 0.2 วงเล็บปิดหาร 2 น้อยกว่า 2,000 คำตอบที่ได้ควรจะน้อยกว่า 2,000 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 800 ดังนั้น 800 ลูกบาศก์เมตรเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล วงเล็บ 7 ท่อนไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีความกว้าง 40 เซนติเมตร ยาว 70 เซนติเมตร และหนา 10 เซนติเมตร ถ้าตัดไม้ท่อนนี้ให้มีความกว้าง 4 เซนติเมตร ยาว 5 เซนติเมตร และหนา 7 เซนติเมตร จำนวน 50 ชิ้น จะเหลือไม้กี่ลูกบาศก์เซนติเมตร วิธีทำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ปริมาตรของท่อนไม้เท่ากับ 40 คูณ 70 คูณ 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับ 28,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรของท่อนไม้ที่ตัดแต่ละชิ้นเท่ากับ 4 คูณ 5 คูณ 7 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 140 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรของท่อนไม้ที่ตัดออก 140 คูณ 50 นะครับ เพราะตัด 50 ชิ้น ก็จะเท่ากับ 7,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นจะเหลือไม้ 28,000 ลบ 7,000 เท่ากับ 21,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตอบจะเหลือไม้ 21,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตรวจสอบ เนื่องจาก 4 น้อยกว่า 5 และ 7 น้อยกว่า 10 วงเล็บเปิด 70 คูณ 40 คูณ 10 วงเล็บปิด ลบวงเล็บเปิดใหญ่ วงเล็บเปิดเล็ก 4 คูณ 5 คูณ 7 วงเล็บปิดเล็กคูณ 50 วงเล็บปิดใหญ่ มากกว่าวงเล็บเปิด 70 คูณ 40 คูณ 10 วงเล็บปิดลบด้วยวงเล็บเปิดใหญ่ วงเล็บเปิดเล็ก 5 คูณ 5 คูณ 10 วงเล็บปิดเล็กคูณ 50 วงเล็บปิดใหญ่ ซ้ายมือฝั่งด้านนี้ยกลงมาทั้งดุ้น มีค่ามากกว่าด้านนี้ก็คือ 15,500 คำตอบที่ได้ควรจะมากกว่า 15,500 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 21,000 มากกว่า 15,500 ไหมครับ มากกว่า ดังนั้น 21,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ มีข้อสงสัยติชมนะครับ หรือจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้ว สวัสดีครับ